กลับมาพบกันอีกแล้วนะฮะโอ้ยเสียงสุดเลยเหรอ โอเคเบานิดนึง นะครับก็ตามที่ได้นัดหมายกันไว้นะครับสิบห้ารอบในการ กาชา วันนี้ก็จะทำการสุ่มเกียร์รอบ ที่สิบห้านะครับ ก็ลุยกันเลยนะครับรอบที่สิบห้านะครับอันนี้อีกสองร้อยเพชรก็จะครบการันตีเจ็ดดาวจะออกมาเป็นไรนั้นเดี๋ยวเราไปลุ้นกันนะครับ ในช่วงนี้ก็มีเอ่อเพิ่มโอกาสการได้รับเกียร์เจ็ดดาวด้วยไม่รู้จะ ฟุกฟุกมามั่งหรือเปล่าสักอันหนึ่งเอ้า เข็มกัดราชินีเซลลี่ครับอันนี้ โอ้โหเตี่ยวหุ้ยโอเคพอได้ครับหนึ่งอัน
อุ้ย
ของดีมาครับ หลบ skill อยู่ที่เกือบเจ็ดนะฮะหกเจ็ดสี่สิบสองก็ไม่เยอะเท่าไหร่นะ หกเจ็ดสี่สิบสองบวกอีกเก้าครับเก้า เก้าหกห้าสิบสี่สี่สิบสองบวกอีกห้าเป็น สี่สิบเจ็ดกูก็พอได้ สี่สิบเจ็ดเปอร์เซ็นต์ นะครับ เอาละครับทีนี้มันจะออกมาการันตีนะครับสิบห้า ในภารกิจ special อันนี้ของ Plus ภารกิจ special พิเศษ นี่นะครับก็จะเห็นว่าเราได้รับแล้วแฟบตรงนี้ เดี๋ยวเราจะกดดูนะครับว่ามันจะสุ่มออกมาเป็นเกียร์เจ็ดดาวของอะไร เอาละครับ พร้อมไหม ลุ้นกันเลยนะฮะหนึ่งสองสามขอให้แบบสี่สี่สี่เลยนะฮึบ เอาละ นี่แหละครับที่รอคอยครับทั้งหมด สามพัน เพชรครับ วัน เดือนเป้ แถมแถมอุ้ยใช้ได้ เจ็ดสิบสี่เปอร์เซ็นต์ ครับผมโอ้ใช้ได้ครับถือว่าคุ้มครับ นี่ครับแคปตรงนี้ไว้เลยออกมาแล้วครับการันตีสิบห้ารอบ สองร้อยเพชรนะ อ่าใครอยากได้แบบนี้ก็คนที่เล่น ไอ ดี ใหม่นะครับนี่ก็ถือว่าคุ้มค่าการรอคอยที่เสียไป สามพัน เพชรนะ ชิ้นเดียวก็มีความหมายเพราะว่า เกียร์ดีกว่าตัวแน่นอนนะครับตัวมีโอกาส nerf แต่เกียร์เนี่ย ยาวๆเลยครับบอกเลยว่ายาวครับใช้ได้ยาวๆเลยเกียร์ เอาละครับ ขอบคุณสำหรับการรับชมคลิปนี้ด้วยเอาบอกกันอีกนิดนึง สำหรับน้องๆที่ทำ quest ใน quest เนี่ยจะมีอ้าวมันหายไปแล้วนะครับถ้าครบแล้วปกติตรงเนี้ยมันจะมี quest สำหรับผู้เล่นใหม่ คนที่ทำ quest ครบถึงยี่สิบเก้าจะได้เงินหนึ่งล้าน ได้ขนนก หนึ่งร้อยแล้วก็ เพชรหรือว่า ruby อีกสามร้อย ruby นะครับนี่เห็นไหม เพชรลุงก็ยังเหลืออยู่หนึ่งร้อยหกสิบห้าอันนี้อาจจะจัดตัวด้วยเลยก็ได้นะเอาไหม
ตัว ตัวมีอยู่สิบตัว
จัดจัดตัวไงก็คือกาชาจัดตัวไง นี่มีตั๋วด้วยสิบตั๋วอ่ะสุ่มก่อนเลยแล้วกันคลิปนี้มาแล้วนะครับเอา เพื่อฟุกนะ สามร้อยไม่ได้ก็คือเดี๋ยวจัดห้าสิบสามรอบ จัดห้าสิบสามรอบไปเลยนะครับเอาให้หมดเกลี้ยงกันไปเลยนะฮะ หรือจะรอสามร้อย รอสามร้อยไหมเออรอสามร้อยดีกว่านะ คาดว่าน่าจะดีกว่า รอสามร้อยก็ได้นะครับแต่อันนี้สุ่มให้ดูสองตัวนะฮะ ไอ้จื๋ยอ้าวอีกรอบหนึ่งขอดูดวงมือลูกชายแล้วกันลูกชายเป็นคนกด
หนูหนูสุ่มตัวนี้ได้ตัวนี้นะ
เออ มันมีแล้วไอ้นั่นก็มีแล้ว
อืมมันได้มาอีกตัวหนึ่ง
เออมันมีแปดดาวแล้วทำไปแล้ว ชู อะไรก็ได้ขอเป็นอุลตร้ามาเลยแล้วกัน ขี้เกียจปั้น ปึ๊บ
เฮ้ย
อ้าวใช้ได้ตัวกันบินสุดเฮ้ยมีแล้วมันแม็กแล้วด้วยไอดีเฮ้ยไม่
อ้าว เฮ้ยไม่ใช่
ไม่ใช่ไม่ใช่
ไม่ใช่
ก็ถือว่าดีเป็นตัวกันบินโอ้ยสวยเลย สวยเลยสวยเลยเอาไว้ พี วี พี โอ้ยงามงามดีงามเลยตัวนี้ตัวนี้ดีมาก ตัวนี้ดีมากตีตัวบินแล้วก็กระเด็นถอยหลังด้วยโอ้ยสลับตำแหน่งแจ๋วเลย
เคลียร์ต่อไหม
โอเคเกียร์ต่อไหมไม่เอาแล้ว
เออทำไมอ่ะ
ไม่เอาแล้วนะครับเพราะว่าถ้าสุ่มต่อไปอีกเนี่ยมันเปลืองแล้วครับตัวตัวเราอ่ะไม่มีเล่น แต่ถ้าจะเอาห้าสิบสามรอบอะได้อยู่ จัดเลยไหม ไหนๆก็ไหนๆแล้วนะให้มันรวมอยู่คลิปนี้เลยนะ
อันนั้นอันนั้นได้เอ้ยอันนี้ก็ได้
อันนี้
อันล่าง
มันสิบเอ็ด
ไงอันล่างไงอันล่างเนี่ยอันล่างเนี่ย
อันนี้ก็ได้ แต่ว่าจะเก็บสามสิบจะหาตัวดีๆว่าจะรอเก็บสามสิบสุ่มพวกนี้เอาตัวดีๆมาตัวหนึ่งอาจจะได้หมุนดุริยางค์อะไรพวกนี้ตัวเดียวก็เอาไว้แบกได้แล้ว แต่อย่าเป็นมัธยมปลายก็แล้วกันมัธยมต้นมัธยมปลายเนี่ยมีแล้ว ถ้าเป็นดาวินชียิ่งสวย อ่ะรอสามสิบแล้วกันเซตนี้ แต่ว่าถ้าไม่ได้ตัว อยากจะรอสามร้อยเพชรนะ แต่คงอีกนาน
เกียร์
เกียร์ไม่เอาแล้วเกียร์ได้แล้วจะทำไมจะไปเอาอะไรอีกพอแล้ว เกียร์ไม่เอาแล้วพอแล้วอ้าวงั้นแค่นี้ก่อนเดี๋ยวรอทำคลิปหน้ากับสามร้อยเพชรนะครับในการสุ่มตัวก็แล้วกันสำหรับ ไอ ดี ที่สี่ นะรอสามร้อยแล้วกันนะครับขอบคุณสำหรับการรับชมด้วยครับไปแล้วครับผม สวัสดีครับ